สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ คำวิเศษนะคะคำวิเศษคำวิเศษหมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ไปเรียนรู้ในคลิป ซึ่งวันนี้คุณครูจะไม่สอนเองและคุณครูจะมีครูอีกคนนึงมาช่วยสอนนะคะ อยากรู้ยังใครจะมาช่วยครูสอนนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .6 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครูอุ้มนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะวันนี้อยากรู้ไหมว่าครูอุ้มจะสอนเรื่องอะไรวันนี้สอนเรื่องง่ายนะสอนเรื่องง่ายๆก็คือเรื่องคำวิเศษเรื่องคำวิเศษเนี่ยเราเรียนผ่านกันไปแล้วดังนั้นเด็กๆชั้นป .6 ทุกๆคนเนี่ยย่อมมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ววันนี้ครูอุ้มจึงนำเอากลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่งลองดูซิว่าเด็กป .6 ของครูอุ้มเนี่ยจะจำเรื่องคำวิเศษได้หรือเปล่าอ้าวถามคำถามแรกเลยเด็กๆคำวิเศษคืออะไรอ้าวคิดนะ คิดนะครูอุ้มให้เวลาคิด5 วิ 1 2 3 4 5ติ้งดิง <laughs> ติ้งดิงอ่ะกดกระดิ่งด้วยตัวเองนะคำวิเศษคืออะไรเด็กๆคำวิเศษคืออะไรยังจำได้ไหมก่อนที่ครูอุ้มจะเฉลยเนี่ยเราลองดูตัวอย่างประโยคนิดหนึ่งตัวอย่างประโยคเช่นประโยคที่หนึ่งนะฉันสวย ประโยคที่สองเสื้อสีแดง ประโยคที่สามวิ่งเร็ว ประโยคที่สี่เร็วมากอ่ะจบแล้วสี่ประโยคเราลองมาดูซิว่าแต่ละประโยคคำไหนคือคำวิเศษฉันสวยคำไหนคือคำวิเศษลูก สวยถูกไหมเสื้อสีแดงคำไหนคือคำวิเศษ สีแดง วิ่งเร็วคำไหนคือคำวิเศษ เร็วถูกไหมเร็วมากคำไหนคือคำวิเศษก็ทั้งเร็วและมากเลยถูกไหมดังนั้นคำวิเศษคืออะไรรู้หรือยัง คำวิเศษคืออะไรลูกพอดูออกไหมฉันสวยใครสวย ใครสวยสมมุติว่าครูอุ้มยืนอยู่แล้วเพื่อนครูอุ้มก็ยืนอยู่แล้วครูอุ้มก็พูดว่าฉันสวยแสดงว่าใครสวยครูอุ้มสวยถูกไหม <laughs> คนพูดอะคือคนที่สวยถูกไหมดังนั้นสวยมันขยายใคร สวยมันขยายฉันนี่แหละคือหน้าที่ของคำวิเศษละดังนั้นคำวิเศษคือคำอะไร คือคำที่เอาไว้ใช้ขยายขยายอะไรบ้างล่ะเด็กๆขยายอะไรบ้างฉันเป็นคำอะไร ฉันเป็นคำสรรพนามดังนั้นสวยขยายสรรพนามลูกหนึ่งนะ คำวิเศษจะขยายสรรพนามอ้าวต่อไปเสื้อสีแดงสีแดงขยายอะไร ขยายเสื้อเสื้อเป็นคำอะไรลูกเสื้อเป็นคำนามดังนั้นวิเศษขยายนามต่อไปวิ่งเร็ววิ่งเป็นคำอะไรวิ่ง วิ่งเป็นคำกริยาเร็วจึงขยายคำว่าวิ่งดังนั้น คำวิเศษก็ขยายคำกริยาด้วย ต่อไปเร็วมากเร็วเป็นคำวิเศษมากก็เป็นคำวิเศษดังนั้นวิเศษก็ขยายวิเศษด้วยสรุปแล้วคำวิเศษคืออะไรได้ใจความยัง สรุปแล้วที่ครูอุ้มกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเด็กๆป .6 สรุปให้ครูอุ้มฟังซิว่าคำวิเศษมันคือคำอะไรลูกมันคือคำที่เอาไว้ใช้ขยายหน้าที่ของมันขยายคำอะไรบ้างขยายคำสรรพนามก็ได้ ขยายคำนามก็ได้ ขยายคำกริยาก็ได้หรือขยายคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้โอ้โห ง่ายมากๆเลยไม่งงนะไม่งงใช่ไหมถ้าตรงนี้งงเนี่ยจะไปต่อไม่ได้งงปะ งงไหมไม่งงนะดังนั้นไปต่อคราวนี้เราลองมาดูชนิดของคำวิเศษกันคำวิเศษเนี่ยมันมี10ชนิดลูกมันมี10ชนิดแต่วันนี้ครูอุ้มเอามาแค่6ชนิดเป็นตัวแทนมาแค่6ชนิดทำไม ครูอุ้มจึงต้องเอามาแค่6ชนิดเพราะแต่ละชนิดเนี่ยใช้ผิดบ่อยมาก ใช้ผิดบ่อยมากนะเรามาดูว่า6ชนิดมีอะไรบ้าง 1. ลักษณะวิเศษ 2. ปฏิชยาวิเศษ 3. นิยมวิเศษ 4. อนิยมวิเศษ 5. ปริชาวิเศษ 6. ประพันธวิเศษมี6ชนิดถูกไหมทำไมครูอุ้มถึงบอกว่าใช้ผิดไอ้ลักษณะวิเศษกับปริชยาวิเศษเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะในชีวิตประจำวันก็ไม่ค่อยมีปัญหามีอยู่เหมือนกันนิดหน่อยเดี๋ยวครูอุ้มจะบอกว่ามีปัญหาอะไรนะสองอันนี้แต่นิยมวิเศษอนิยมวิเศษปริชาวิเศษประพันธวิเศษเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกเพราะว่ามันไปซ้ำกับคำสรรพนามไงมันไปซ้ำกับคำสรรพนามและก็ใช้สลับสับสนกันอย่างต่อเนื่องเลยนิยมวิเศษใช้สลับกับนิยมสรรพนามอนิยมวิเศษใช้สลับกับอนิยมสรรพนาม ปริชาวิเศษใช้สลับกับปริชาสรรพนามและประพันธวิเศษก็ใช้สลับกับประพันธสรรพนามคราวนี้เราจะมาทำความเข้าใจแต่ละชนิดแล้วก็เจาะลึกเพื่อเด็กๆเนี่ยจะได้เข้าใจว่ามันใช้แตกต่างจากคำสรรพนามอย่างไร ดูชนิดแรกลักษณะวิเศษครูอุ้มบอกมันไม่มีปัญหาอะไรนะลักษณะวิเศษก็คือคำวิเศษที่บอกลักษณะทั่วไปบอกรูปบอกรสบอกกลิ่นบอกเสียงบอกสัมผัสบอกขนาดบอกสันฐานอันนี้เรียกว่าลักษณะวิเศษเช่นดีชั่ว ก็ไว้ขยายคนได้คนดีคนชั่วถูกไหมใหญ่ ใหญ่ก็บอกขนาดขาวบอกสีร้อนเย็นบอกสัมผัสหอมบอกกลิ่นส่วนหวานบอกอะไรบอกรสถูกปะอันนี้ลักษณะวิเศษง่ายๆผ่านไปเลยเนาะคราวนี้ปฏิชยาวิเศษปฏิชยาวิเศษคือคำขานรับหรือคำตอบรับเช่นครับ ค่ะ คะ ขอรับคราวนี้ครูอุ้มไม่เป็นห่วงอะไรเลยเป็นห่วงอยู่คำเดียวคือคำว่า คะ กับคำว่าค่ะก็เป็นสองคำเนาะคะกับค่ะเนี่ยเป็นคำที่ใช้ผิดบ่อยมากๆบ่อยมากๆนะครูอุ้มอยากฝากให้เด็กๆฟังครูอุ้มนะลูกแล้วอย่าใช้ผิดอีกนะครูอุ้มขอร้องเลยนะขอร้องเพราะว่าคำนี้ใช้สลับและ ผิดบ่อยเยอะมากจนมีกระแสว่านะ ค่ะเท่ากับอะไร เท่ากับประหาร นะคะเท่ากับประหารโอ้ยรุนแรงขนาดนั้นรุนแรงขนาดนั้นดังนั้นห้ามใช้ผิดนะเดี๋ยวโดนประหารนะเด็กๆคะ ถ้าออกเสียงคะ ต้องไม่มีไม้เอกเวลาเขียนต้องไม่มีไม้เอกนะแต่ถ้าออกเสียงค่า เวลาเขียนต้องมีไม้เอกเช่นวันนี้หนูมาแล้วค่ะใส่ไม้เอกไหมใส่วันนี้หนูไม่มานะคะใส่ไม้เอกไหมไม่ใส่ เน้นย้ำนะถ้าออกเสียงคะไม่ต้องใส่ไม้เอกแต่ถ้าออกเสียงค่ะต้องใส่ไม้เอกด้วยอันนี้เป็นเรื่องเดียวของปฏิชยาวิเศษที่ครูอุ้มเนี่ยค่อนข้างกังวลนะว่าเด็กๆจะใช้ผิด ดังนั้นผ่านเนาะต่อไป เราลองมาดูอันที่สับสนก็คือนิยมวิเศษลูกนิยมวิเศษเนี่ยจะมีคำว่านี้นั้นโน้นนี่นั่นโน้น ที่ครูอุ้มบอกว่ามันสับสนกับคำนิยมสรรพนามเพราะว่านิยมสรรพนามก็มีนี้นั้นโน้นนี่นั่นโน้นคำเหล่านี้เนี่ยเอาไว้ชี้เฉพาะเจาะจงจำไว้นะเอาไว้ชี้เฉพาะเจาะจงถ้าครูอุ้มบอกว่าบ้านนี้ของฉันมันเป็นนิยมวิเศษ แต่ถ้าครูอุ้มบอกว่านี้คือบ้านฉันมันคือนิยมสรรพนามมันใช้ต่างกันยังไงนิดเดียว ถ้าคำว่านี้ ไปอยู่ติดกับคำนาม ไปอยู่ติดกับคำนามนะจะเป็นนิยมวิเศษ แต่ถ้าคำว่านี้ไม่อยู่ติดกับคำนามจะเป็นนิยมสรรพนามง่ายไหม ง่ายมากดังนั้นผ่านคราวนี้เราลองมาดูชนิดที่สองชนิดที่สามนะอนิยมวิเศษอนิยมวิเศษไม่ใช่สิชนิดที่สี่นะชนิดที่สี่อนิยมวิเศษกับอนิยมสรรพนามที่มักใช้สลับกันลูกมักใช้สลับกันอนิยมวิเศษก็จะมีคำว่าไหนอื่นใดอะไร ส่วนอนิยมสรรพนามก็เช่นกันมีคำว่าไหนอื่นใดอะไรเหมือนกันและมันใช้ต่างกันยังไงเราต้องดูตัวอย่างประโยคคุณจะมาเวลาอะไรก็ได้ คุณจะมาเวลาอะไรก็ได้เห็นไหมมีคำว่าอะไรแต่ถ้าเป็นอนิยมสรรพนามจะใช้ว่าอะไรอะไรก็ฉันตลอด มีคำว่าอะไร คราวนี้เนี่ยหลักการใช้ถ้ามันอยู่ติดกับคำนาม เห็นไหมถ้ามันอยู่ติดกับคำนามเวลาเป็นคำนามมันจะเรียกว่าอนิยมวิเศษแต่ถ้ามันไปอยู่ติดกับคำอื่นที่ไม่ใช่คำนามมันจะคืออนิยมสรรพนามไม่งงนะไม่งงนั้นผ่านเลยต่อไป ปริจฉาวิเศษกับปริจฉาสรรพนามลูกปริจฉาเนี่ยแปลว่าคำถามมักจะมีคำว่าอะไรไหนทำไมใครใด ปริจฉาวิเศษก็จะมีคำเหล่านี้ปริจฉาสรรพนามก็จะมีคำเหล่านี้เช่นกันดังนั้นหลักการจำง่ายๆถ้าคำถามนะคำปริจฉาไปอยู่ติดกับคำนามลูกมันจะเป็นปริจฉาวิเศษงงไหมไม่งงนะแต่ถ้ามันไม่อยู่ติดกับคำนามมันไปขึ้นต้นประโยคและไม่อยู่ติดกับคำนามมันจะเป็นปริจฉาสรรพนามเช่นใครเอาหนังสือมาวางที่นี่คะ คำว่าใครไปอยู่ต้นประโยคเห็นปะมันไม่อยู่ติดกับคำนามมันจึงจัดเป็นปริจฉาสรรพนามส่วนหนังสือใครคะเนี่ยใครอยู่ติดกับหนังสือซึ่งมันเป็นคำนามมันจึงจัดเป็นปริจฉาวิเศษนั่นเองคราวนี้ ชนิดสุดท้ายลูกประพันธวิเศษกับประพันธสรรพนามมันก็จะมีคำว่าที่คำว่าซึ่งคำว่าอันซึ่งคำว่าประพันธสรรพนามก็มีที่ซึ่งอันเช่นกันแต่หลักการใช้ก็คือ ถ้าคำว่าที่ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันไปอยู่ติดกับคำวิเศษมันไปอยู่ติดกับคำวิเศษนะ มันจะเป็นประพันธวิเศษ แต่ถ้าคำว่าที่ซึ่งอันมันไปอยู่ติดกับคำนาม มันจะเป็นประพันธสรรพนามตัวอย่างประโยคเช่นคนสวยๆที่ยืนตรงนั้นเมื่อวันก่อนคือฉันเองเห็นไหมคำว่าที่มันไปอยู่ติดกับคำว่าสวยซึ่งเป็นคำวิเศษมันคือประพันธวิเศษ ส่วนคนที่ยืนสวยๆเมื่อวันก่อนน่ะคือฉันเองคำว่าที่ไปอยู่ติดกับคำว่าคนซึ่งมันเป็นคำนามอันนี้เราจะเรียกว่าประพันธสรรพนามจบลงไปแล้วเรื่องคำวิเศษที่ครูอุ้มนำมาฝากในวันนี้
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่นักเรียนชมคลิปความรู้ของคุณครูอุ้มไปแล้วคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของคำวิเศษนะคะ นะนักเรียนคงทราบแล้วว่าคำวิเศษเนี่ยหมายถึงอะไรมีกี่ชนิดนะคะพร้อมกับยกตัวอย่างประโยคให้ดูด้วยเมื่อกี้นะคะ มาถึงงานของเรานะคะงานของเราวันนี้นักเรียนจะต้องบอกคุณครูมาให้ได้ว่าคำวิเศษหมายถึงอะไรนะคะหนึ่งนะคำวิเศษหมายถึงอะไรสองคำวิเศษแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะคะกี่ชนิดอะไรบ้างนะไม่ตอบว่า2ชนิด3ชนิดจะต้องบอกครูว่าอย่างเช่นบอกว่า4ชนิด1 2 3 4คืออะไรนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนยกตัวอย่างประโยคด้วยว่าแต่ละชนิดเนี่ยเขายกตัวอย่างประโยคว่าอย่างไรบ้างนะคะ อย่างเช่นว่าคำวิเศษ มีอยู่6ชนิดนักเรียนก็ยกตัวอย่างให้ครูชนิดละ2ประโยคนะคะ ยกตัวอย่างประโยคอย่างละ2ประโยค ชนิดละ2ประโยคนะคะ คิดว่าครูสั่งงานชัดเจนแล้วนักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ แต่ย้ำนะคะย้ำว่าทุกครั้งเลยที่นักเรียนทำงานส่งคุณครูนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนชื่อส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ว่างานนี้เป็นของใครนะลูกนะ คุณครูจะได้ตรวจให้แล้วก็ได้ให้คะแนนได้ถูกนะคะ โอเค วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ